สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางหวยฮานอย สูตรมัดรวมนะคะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ สาวออนขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะ ขอบคุณทุกๆไลค์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ เรามาสรุปผลของ ยี่สิบสาม กันก่อนเนาะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะเมื่อวานสาวออนให้เด่นแปดแล้วก็เด่นห้านะคะ วิ่งรูดที่แปด เดี๋ยวเรามาสรุปผลกันนะคะ เฉพาะกิจออกสาเอ่อแปดสามหกนะคะ แปดสามหกนะคะ ก็หลุดนะคะสองตัวเนาะสองตัวบนหลุดนะคะ เข้าแค่สามตัวเนาะชุดสามตัวมาแปดนะคะ สำหรับศูนย์ห้าก็เข้าตัว เด่นนะคะแปดก็เข้าตัวเด่นเนาะสำหรับเฉพาะกิจนะคะ วิ่งรูด วิ่งรูดหลุดเนาะ สำหรับพิเศษนะคะสี่สามศูนย์ตัวนี้หลุดไปนะคะ แล้วก็พิเศษออกเก้าแปดล่างนะคะเก้าแปดล่างก็เข้านะคะ พี่น้องในตัวที่สาวออนชอบแล้วก็เน้นให้เนาะ ในเก้าแปดนะคะ มาตัวกลับนะคะ ยินดีด้วยเนาะ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับไปเป็นแนวทางนะคะ เข้าเก้าแปด หน่วยพิเศษค่ะสำหรับปกติ เอ่อหนึ่งสองห้านะคะหนึ่งสองห้าเข้าตัวเด่นนะคะ ตัววิ่งลูดหลุดนะคะ แล้วก็ปกติ ล่างออกห้าศูนย์พี่น้องตัวเด่นเข้าเนาะถ้าวิ่งรูดที่ห้านี่แตกหลายหน่วยเลยนะคะเนี่ย สำหรับ วี ไอ พี แปดห้าสองตัวเด่นมาทั้งสองตัวนะคะ แต่เป็น ชุดสามตัวเนาะสายวิ่งสายรูดหลุดนะคะ สำหรับ วี ไอ พี ล่าง แปดศูนย์นะคะสำหรับแปดศูนย์ตัวเด่นเข้าแล้วก็ตัววิ่งรูดเข้านะคะมาแปดศูนย์ตรงๆนะคะ ตัววิ่งรูดนะคะ ก็ยินดีด้วยเนาะ เอฟ ซี ท่านใดหยิบจับสูตรนี้ไปเป็นแนวทางนะคะ ก็เข้า แปดศูนย์แล้วก็เก้าแปดนะคะ เข้านอยพิเศษกับนอย วี ไอ พี ล่างนะคะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้ก็แตกสองคู่เนาะพี่น้องก็ยินดีด้วยนะคะ ใครได้เยอะได้น้อยคอมเมนต์บอกสาวออนด้วยเด้อเพื่อที่จะได้มีกำลังใจนำเสนอแนวทางนะคะ เดี๋ยวไปรับชมแนวทางของวันที่ ยี่สิบสี่ กันต่อเลยค่ะ สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวเด่นในวันนี้ก็จะมีเด่น แปดแล้วก็เด่นห้าอีกเช่นเคยค่ะพี่น้อง สาวโอนยังชอบตัวเดิมนะคะถ้าใครชอบก็ตามเนาะไม่ชอบผ่านนะคะขออนุญาตวิ่งรูดตัวเดิมค่ะยังชอบแปดอยู่ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบก็ตามได้เนาะไม่ชอบผ่านนะคะ แต่สาวโอนยังชอบแปดอยู่นะคะสาวโอนว่าแปดยังมาอยู่นะคะในฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะประปนกันไป สำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้นะคะ รูดที่แปด ตัวที่สาวออนชอบนะคะก็ยังเป็น แปดสอง แปดสี่แล้วก็แปดหนึ่ง แปดห้า แปดหกนะคะ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะสำหรับเมื่อวานนี้ก็แตกสองคู่นะคะแตกสองหน่อยเนาะสำหรับสูตรหนึ่งเม็ดเดียววันนี้ก็ขอให้มาอีกเช่นเคยนะคะก็ขอให้ปังๆรวยๆเนาะกับแนวทางวันนี้นะคะ ก่อนออกไปนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเนาะสำหรับวันนี้โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆค่ะกราบสวัสดีค่ะ